หนูดี ออนปรียาเนซ่ามามูดี มิสแกรนด์อ่างทอง สองพันยี่สิบสอง ชื่อหนูดีออนปรียาเนซ่ามามูดีนะคะ เป็นลูกครึ่งไทยอิหร่านค่ะ คุณแม่เป็นชาวราชบุรีนะคะ แล้วก็คุณพ่อเป็นชาวอิหร่านค่ะ เติบโตมาที่ราชบุรี โตมากับคุณยายค่ะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยจะต้องออกไปทำงานนะคะ แล้วก็คุณพ่อเนี่ยเสียไปตั้งแต่หนูดีได้สามขวบค่ะ บ้านที่หนูดีอยู่ที่ราชบุรีเนี่ยอยู่กันเป็นสิบคนเลยค่ะ มีคุณแม่พี่ชาย พี่สาวของหนูดี หลานอีกสองคน น้องๆอีกสามคน มีคุณน้าหนึ่งคนค่ะ แล้วก็มีเพื่อนแม่มาอยู่ด้วยอีกหนึ่งคนค่ะ รวมๆก็มากหน้าหลายตาเลยค่ะ บางทีก็จะมีญาติพี่น้องมาอยู่ด้วยบ้างค่ะ หนูดีเป็นนิสิตคณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคม สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ในช่วงชั้นปีที่หนึ่งเนี่ย หนูดีได้ไปเรียนที่วิทยาเขตองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ก็อยู่ที่นู่นได้หนึ่งปี แล้วก็ย้ายกลับเข้ามาเรียนที่กรุงเทพ ตั้งแต่ปีสองจนถึงปีสาม ตอนนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพมาได้สองปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีหนึ่งมาเนี่ย หนูดีไม่ค่อยได้กลับบ้านค่ะ เพราะว่าค่ารถเนี่ยค่อนข้างแพง ก็เลยต้องเซฟเงินประหยัดเงินไว้ ไว้ใช้จ่าย ไว้ใช้กินค่ะ คิดถึงมากๆค่ะ เพราะว่าตั้งแต่โตมาเนี่ยไม่เคยห่างบ้านเลยค่ะ จนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัย คิดถึงคุณยายมากๆ เพราะว่าหนูดีเติบโตมากับคุณยายค่ะ คุณยายเป็นคนเลี้ยง ส่วนคุณแม่เนี่ยก็ไปทำงาน กลับบ้านทุกครั้งนะคะ ก็จะได้ไปกินมะม่วง ได้กินน้ำพริกคุณยายค่ะ แล้วก็ได้กินอาหารของคุณแม่อร่อยมากๆค่ะ หนูดีรู้สึกว่าได้กลับบ้านทุกครั้ง อุ่นใจทุกครั้ง เหมือนได้กลับไปเติมพลัง ได้ชาร์จแบตให้เรามาสู้ต่อค่ะ บ้านหนูดีเป็นบ้านที่ไม่ค่อยร่ำรวยเท่าไหร่ค่ะ เป็นฐานะปานกลางจนถึงค่อนข้างไม่ค่อยมีเงินเลย ซึ่งที่หนูดีมาประกวดนางงามเนี่ย ก็เพราะว่าหนูดีอยากจะช่วยที่บ้าน หนูดีอยากจะมีอาชีพ อยากจะช่วยให้คุณแม่ปลดหนี้ได้ แล้วก็อยากจะพาคุณแม่ไปหาหมอค่ะ ที่หนูดีตั้งใจมาประกวดมิสแกรนด์นะคะ เพราะว่าหนูดีอยากจะมีงานทำ อยากจะได้เงินไปดูแลน้องๆ เด็กๆ แล้วก็ทุกคนในบ้านค่ะ เพราะว่าหนูดีอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับการศึกษาที่ดีขึ้น อยากให้ทุกคนกินอิ่มนอนหลับ อยากให้ได้กินของดีๆ อยากจะพาไปท่องเที่ยวในที่ที่เด็กๆเขาอยากไป อยากจะพาคุณแม่ไปพักผ่อนบ้างค่ะ เพราะว่าคุณแม่ทำงานหนักมาก ทั้งชีวิตคุณแม่ไม่เคยได้พักผ่อนเลยค่ะ อยู่กับคุณพ่อได้สามปีค่ะ คุณพ่อเสียชีวิตที่ประเทศไทยค่ะ คนขับมอเตอร์ไซค์ค่ะ เขาเมาแล้วคุณก็ชนคุณพ่อหัวฟาดฟุตบาทค่ะ ก็ยังจำภาพความทรงจำกับคุณพ่อได้ดีค่ะ ว่าคุณพ่อพาหนูดีไปอาบน้ำ พาไปใส่แพมเพิร์สหรือว่าป้อนข้าว ยังจำเสียงของคุณพ่อได้ค่ะ หนูดีโชคดีมากที่มีคุณแม่ที่เข้มแข็ง แล้วก็รักหนูดีจริงๆ มีคุณยายที่คอย support ในทุกๆเรื่อง มีทุกคนที่บ้านที่น่ารักเข้าใจ และใส่ใจหนูดีทำให้หนูดีเติบโตมาเป็นหนูดีในทุกวันนี้ค่ะ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วคุณยายเสียค่ะ ก็เสียใจแต่ว่า มันเป็นสัจธรรมในโลกอะเนาะ ก็เข้าใจได้ค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่าคุณยายมีความสุขอยู่บนสวรรค์แล้วค่ะ ฝากไปถึงยายนะ ยายรอดูหนูใส่มงกุฎ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ได้เลย หนูจะทำให้เต็มที่ ยายมองลงมาจากบนฟ้านะ หลานคนนี้จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลย หนูได้ออกโทรทัศน์แล้วนะยาย พูดถึงแม่หน่อย เดี๋ยวแม่น้อยใจก็ แม่ หนูทำเต็มที่นะ มาอยู่ตรงเนี้ยแม่ไม่ต้องห่วงเลย หนูอยู่ดีกินดีสบายดี หนูอยากให้แม่พักผ่อนนะ หนูจะทำให้เต็มที่เลย หนูจะประสบความสำเร็จให้ได้ บ้านเราจะต้องสบาย แม่จะได้พักผ่อน กินข้าวให้อิ่มนะ ไม่ต้องฝืนมากรู้ป่ะ นี่จะตีให้ด้วย ในช่วงการประกวด Miss Grand ปทุมธานีนะคะ เช้ามืดวันหนึ่งค่ะ ก่อนเข้ากองเลย หนูดีก็ได้เดินทางไปแต่งหน้า นั่งแท็กซี่ไปแต่งหน้าเองค่ะ ก็ได้พี่ไมค์กอฟวันแมนนะคะ ช่วยแต่งหน้าให้ทำผม แล้วก็ใส่ชุดสวยให้ค่ะ แต่ว่าเช้ามืดวันนั้นก็ได้รู้ข่าวว่าคุณยายเสียค่ะ ก่อนออกมาจากบ้านก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน หนูดีก็กอดคุณยายค่ะ แล้วก็บอกว่าจะไปเข้าประกวดแล้วนะ จะทำให้เต็มที่นะ ซึ่งวันนั้นอะใจเราไม่ค่อยอยากออกจากบ้านเลย ก็ไม่รู้เป็นอะไร แต่ยายก็บอกว่าไปเถอะลูก ไปทำให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่ที่สุด เอามงกุฎมาฝากยาย ยายพูดแบบนี้ค่ะ หนูดีก็เลย นั่งรถเข้ามาในกรุงเทพ แล้วก็ไปแต่งหน้าเอง พอรู้ว่าเช้าต่อมาคุณยายเสียก็ใจฝ่อเลยค่ะ แต่ว่าคำที่คุณยายบอกก่อนออกจากบ้านก็หนูดีจำแม่นเลยค่ะ หนูดีก็เลยตัดสินใจฮึบ แล้วก็นั่งรถไปที่กองประกวดมิสแกรนด์ปทุมธานีด้วยตัวเองค่ะ ก็ทุกๆวันทุกๆการเก็บตัวหนูดีพยายามทำให้เต็มที่ที่สุด อาจจะมีจิตใจฟุ้งซ่านไปถึงคุณยายบ้าง แต่ว่าทุกๆวินาทีที่หนูทำ หนูดีทำเพื่อคุณยายจริงๆค่ะ แล้วหนูดีไม่เสียใจเลยที่ผลจะออกมาเป็นยังไง เพราะหนูดีเชื่อว่าวันนั้นคุณยายยืนอยู่ข้างๆหนูดีค่ะ ที่ข้างเวที หนูดีอยากเป็นหนึ่งในห้าคนสุดท้ายค่ะ เพราะว่าหนูดีชัดเจนมาตั้งแต่แรกแล้วว่าหนูดีอยากจะเป็นครอบครัว Miss Grand Thailand หนูดีอยากจะเป็นกระบอกเสียงและเป็นแขนขาให้กับพี่ณวัฒน์ค่ะ หนูดีทราบดีค่ะว่าในแต่ละปี top ห้า แต่ละคนจะมีบุคลิกและ character ที่ไม่เหมือนกัน หนูไม่รู้นะคะว่าอีกสี่คนพี่ณวัฒน์จะต้องการคนแบบไหนและจะเลือกใคร แต่หนูดีขอหนึ่งที่นะคะ ขอโอกาสที่จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นของพี่ณวัฒน์ค่ะ หนูดีคิดว่ายังไงทีมปีนี้ก็ต้องมีคนแบบหนูดีค่ะ คนที่พร้อมจะฟาด คนที่พร้อมจะ fight และคนที่พร้อมที่จะทำงานเพื่อพัฒนาองค์กร ให้แบรนด์ของเรากลายเป็นเวทีอันดับหนึ่งของโลก เป็น Brand of the world หนูดี ready to fight หนูดี ready to work ค่ะ หลักๆเลยนะคะ หนูดีมาเวทีนี้เพื่อที่จะมาหางานหาเงินค่ะ เพราะว่าหนูดีก็เรียนใกล้จะจบแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ปีสามแล้วค่ะ อยากจะมาหางานหาเงินให้มันมั่นคง เพราะว่าได้ยินมาว่าเวที Miss Grand เนี่ยทุกๆตำแหน่งจะมีเงินรางวัลค่ะ ซึ่งหนูดีคิดว่ามันมากพอที่จะให้หนูดีได้ไปต่อยอดทำสิ่งใหม่ๆ ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นค่ะ หนูดีก็อยากจะมาหาเงินรักษาคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ป่วยอยู่ก็เลยตัดสินใจมาที่เวทีนี้ค่ะ และนอกจากเรื่องนี้นะคะ หนูดีอยากจะเข้ามาเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนคนไทยค่ะ ทั้งในเรื่องการเมืองที่เป็นอยู่ สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ประชาชนเนี่ยยังไม่ค่อยรู้ค่ะว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องได้ เพราะว่าถูกกดทับด้วยอำนาจบางอย่างค่ะ หนูดีอยากจะเป็น speaker ให้พวกเขาไปถึงบุคคลที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ไม่เคยคิดจะหันมาเหลียวแลประชาชนเลย หนูดีอยากให้พวกเขาได้รู้ค่ะว่าประชาชนตอนนี้ลำบากมากแค่ไหน และประชาชนตอนนี้ไม่มีใครต้องการพวกเขาค่ะ หนูดีจะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สังคมและความมั่นคงของประเทศค่ะ ด้วยการยุบสภาและเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี หนูดีจะทำให้ได้ค่ะ หนูดีก็พูดได้เจ็ดภาษาค่ะ ก็จะมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี จีน เปอร์เซีย แล้วก็ลาวซงค่ะ หนึ่ง ภาษาไทยนะคะ สวัสดีค่ะ หนูดี ออนปริยาเนซ่ามามูดี มิสแกรนด์อ่างทอง สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สอง ภาษาอังกฤษ Hello everyone, my name is Nudi On Priya Nesa Mahmoudi. My nickname is Nudi as I said in the beginning. Thank you and nice to meet you guys. สาม นะคะ ภาษาญี่ปุ่นはじめまして私はヌディです。どうぞよろしくお願いします。สี่ ภาษาเกาหลีค่ะ 안녕하세요. 저는 누디입니다. 나는 이십 열입니다. ภาษาที่ห้านะคะ ภาษาเปอร์เซีย อัสสลามุอะลัยกุม ฮะเลชมาคูบี ภาษาที่หกนะคะ ภาษาลาวโซ่ง เอ็มเทาไปกันเหล่ามาเลย เอ็มเทากินข้าวแลงแล้วบอ และเจ็ดนะคะ ภาษาจีนค่ะ你好，大家好，我叫吴世磊，我的泰国叫是安布亚尼萨马姆迪。我喜欢吃海鲜和面包，我也喜欢喝牛奶。我爱你妈妈，拜，再见你们。เอ๊ะ แต่ยังมีอีกหนึ่งภาษาค่ะ ที่แม่แม่พี่เลี้ยงนางงาม และแม่แม่แฟนนางงามชอบพูดกัน นั่นก็คือภาษาลูนั่นเองค่ะ เดี๋ยวหนูดีจะพูดให้ฟังนะคะ ลูหนีลีดูหลวยสุยลากมู สักลุกแลมูแลมูลานูลาคู จริงๆ หนูดีมีเรื่องจะเล่าด้วยนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ นั่นก็คือตอนเด็กๆเนี่ยหนูดีเคยโดนดูถูกมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งเรื่องรูปร่างหน้าตา สีผิว หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องที่หนูดีเรียนไม่เก่ง แต่ว่าจริงๆเนี่ยหนูดีเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากๆนะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่เราไม่เข้าใจ คนดูถูกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ นั่นก็คือคุณครูของหนูดีเองค่ะ ซึ่งอันนี้แหละมันทำให้เราเจ็บมาก แต่ว่าอันที่เจ็บที่สุดเลยคือเขาพูดว่าเราเป็นลูกครึ่ง แต่ทำไมเราถึงพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คำนี้แหละค่ะมันเป็นแรงผลักดันให้หนูดีสู้ยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ แล้วจนกระทั่งหนูดีมาเจอคุณครูคนหนึ่งนั่นก็คือคุณครูบีสโรชาเกิดนพคุณนั่นเองค่ะ คุณครูบีนะคะเป็นคนที่ให้โอกาสหนูดีได้ทำกิจกรรมต่างๆ มากมาย สอนหนูดีในเรื่องการใช้ภาษา การพูดภาษาอังกฤษ การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ และอีกมากมายเลยค่ะ คุณครูบีนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูดีเป็นหนูดีในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณครูบีด้วยนะคะ ตั้งแต่วันนั้นค่ะ ก็คือตอนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ หนูดีก็ได้ฝึกพัฒนาภาษาอังกฤษมาเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะ หนูดีอยู่ระดับมหาวิทยาลัยแล้ว ไม่ได้ไปเรียนพิเศษอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ใช้แค่การฝึกฝน การดู YouTube การฟังให้มันมากขึ้น ก็ทำให้กลายมาเป็นหนูดีวันนี้ค่ะ ที่พูดภาษาอังกฤษได้ใกล้เคียง native speaker มากที่สุดค่ะ ค่ะ หนูดีก็ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเกิดเป็นแกรน เราทำอะไรเราต้องทำให้สุดค่ะ ขายขำก็ขายขำสุดไปเลย จะจริงจังเราก็ทำหน้าที่ของเราให้อย่างเต็มที่ที่สุดเหมือนกันค่ะ หลายๆ ครั้งนะคะ ที่แม่ๆอาจจะเห็นว่าหนูดีออกไปเต้น แรงเต้นกาบ้าบอบ้าง นั่นก็เพราะว่าหนูดีอยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนที่ดูอยู่นั่นเองค่ะ และโดยเฉพาะปีนี้นะคะ Miss Grand X กับระเบียบวาทศิลป์ค่ะ หนูดีก็ขอม่วนๆจอยๆบ้างนะคะ แม่ๆซ้อมไปเต้นหน้าฮานค่ะ จะได้ไม่อายเขา แหมแม่ผู้หญิงอย่างเรามันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วค่ะ นั่นก็คือน้องออโต้นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นลูกรักหนูดีนะคะ นอนกอดทุกคืน หอมน้องทุกเช้าค่ะ เป็นตุ๊กตาที่คุณยายที่เป็นน้องของคุณยายหนูดีนะคะ ซื้อมาให้ค่ะ ชอบมากๆ ตอนแรกเขาซื้อมาให้หลาน แต่ว่าจุ๊บหลานมาค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นไอ้เต้าตัวโปรดของหนูดีไปแล้วค่ะ น่ารักไหมคะทุกคน ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็จะมีแม่ๆพี่เลี้ยงของหนูดีนะคะ คอยดูแลให้ความช่วยเหลือมาตลอด พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรกนะคะ ที่หนูดีจะต้องไปทำทุกอย่างด้วยตัวเองไปไฟท์ด้วยตัวเอง เหมือนการเข้าโรงเรียนวันแรกเลยค่ะ หนูดีขออนุญาตฝากบอกแม่ๆในทีมนะคะว่า หนูดีจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ทุกอย่างที่แม่สอนมาหนูดีจะนำไปใช้นำไปพัฒนาให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเพียงแค่ทีมเล็กๆนะคะ แต่หนูดีเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก หนูดีพร้อมไฟท์เพื่อทีมของเราแล้วค่ะ พรุ่งนี้ความพยายามทุกอย่างที่เราทำมามันจะประสบผลสำเร็จแน่นอนค่ะ One. Miss Grand is a fair pageant. คุณจะสังเกตได้เลยนะคะว่าผู้ชนะ Miss Grand ในแต่ละปีจะสามารถนำไปต่อยอดเพื่อพัฒนาองค์กรได้อย่างแท้จริง เราไม่ได้มีแค่ความสวย หุ่นดี หรือสมองดี แต่เราสามารถเป็นทุกอย่างให้กับองค์กรได้ค่ะ Two. The grandeur and the splendor of the show. จะสังเกตได้เลยนะคะว่า Miss Grand มีกิจกรรมการเก็บตัวที่สนุกสนานมากๆค่ะ สำหรับหนูกิจกรรมทุกอย่างยืนหนึ่งจริงๆค่ะ และการแข่งขันบนเวทียิ่งใหญ่อลังการและสนุกมาก หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะว่าเวที Miss Grand ของเราสร้างใหม่ทุกปี หลังจากจบการประกวดทุกปี พี่ณวัฒน์จะทุบเวทีทิ้งและสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ และที่สำคัญเราเปลี่ยนรูปแบบโชว์ทุกปี และกราฟิกนะคะ เราไม่เคยใช้ซ้ำค่ะ เช่นกราฟิก แอล อี ดี Three. Miss Grand Organization is the organization that helps people from the heart. เราจะสังเกตได้จากข้าวแกง Miss Grand นะคะ นั่นก็คือการทำ ซี เอส อาร์ ซึ่งเราจะไม่แสวงหากำไรจากประชาชน แต่เราจะช่วยประชาชนให้กินดีอยู่ดี อิ่มท้องในราคาแค่ ยี่สิบ บาทค่ะ หาได้ที่ไหนคะ ราคานี้ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ มีแค่ที่ Miss Grand ที่เดียวเท่านั้นค่ะ หนูดีไปทานมาแล้วขอบอกว่าอร่อยคุ้มค่ามากค่ะ ไม่แน่นอนค่ะ เพราะว่าทุกอย่างที่หนูดีทำ หนูดีทำด้วยใจ และทุกครั้งที่หนูดีออกมาโต้แย้ง หนูดีโต้แย้งเฉพาะแค่ในสิ่งที่ฝั่งตรงข้ามเขาทำผิดค่ะ มันไม่ใช่แค่คอนเทนต์นะคะ เพราะทุกอย่างมันมีเหตุและผล หลายคนกำลังมองผิดเป็นถูก แล้วมันไม่ดีหรอคะ ที่หนูดีออกมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง องค์กรของหนู หนูก็รักของหนู ครอบครัวของหนู หนูก็รักของหนู ชีวิตหนูเอง หนูก็รักเหมือนกันค่ะ ไม่แปลกเลยค่ะ ถ้ามีใครมาโจมตี หนูก็ต้องใช้สิทธิ์ของหนูในการปกป้องทุกสิ่งที่หนูรัก ไม่กลัวเลยค่ะ เพราะในยุคสมัยนี้ ถ้าเรามีความคิดเห็น ก็ย่อมมีคนที่เห็นต่าง เมื่อเราเลือกที่จะพูดอะไรออกไป เราก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับและรับมือกับมันค่ะ และหนูดียังยืนยันและมั่นใจค่ะว่า สิ่งที่หนูดีพูดไป มันคือสิ่งที่ถูกต้อง Miss Grand เป็นองค์กรที่เปิดโอกาสให้กับผู้หญิงทุกคนเท่าๆกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจน ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชนะเท่ากันหมด Miss Grand เป็นองค์กรเพื่อประชาธิปไตย ซึ่งก็คือองค์กรที่มีจุดยืนเดียวกับหนูดีค่ะ เรามาสู้ เราใช้เสียงของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อที่จะพัฒนาประเทศของเราไปให้ดีกว่านี้ และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่หนูดีรักองค์กร Miss Grand We are Grand the one and only ฝากแม่ๆติดตามและเป็นกำลังใจให้กับหนูดี เอ็ม จี ที เจ็ดสิบสอง Miss Grand อ่างทอง สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ หนูดีจะทำให้เต็มที่ที่สุด ทุกคำติชม หนูดีจะนำมาปรับปรุงและพัฒนาให้ดีที่สุดค่ะ